เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นอ่ารอบที่สามเนาะที่จะทำกิจกรรมของอ่าวันคริสต์มาสนะครับคุณผู้ชมครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนี่ผมอันนี้ของก่อนแล้วก็ต้องเสียตังค์ก่อนนะครับผมก็จะเติมเนาะของผมเป็นอ่ารับพรีเมียมเนาะลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผมหนึ่งร้อยห้าบาทของผมก็จะเป็นพรีเมียมธรรมดานะครับไม่ใช่อ่าบวกอีกสิบนะของผมเป็นธรรมดานะครับผมก็เรียบร้อยรอก่อนเรียบร้อยครับเข้าถึงฤดูกาลแบบพรีเมียมผมก็จะกดรับไปเลยเนาะของก็จะมีประมาณนี้ครับอันนี้ได้ชุดเป็นชุดใหม่เลยเนาะนี่ชุดวันคริสต์มาสจะประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเสร็จก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับเอาละครับก็มาลุยกันที่โรงงานประหลาดนี้ก่อนเลยนะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นรอบที่สามนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำทุกอย่างทุกกิจกรรมทุกทุกอย่างเลยนะผมก็จะทำเป็นอ่ารอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ากิจกรรมนี้มันจะหมดนะครับคุณผู้ชมครับก็จะทำให้ดูเลยว่ามันได้ของอะไรบ้างเนาะนี่ครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆย่องไหมครับจะได้ไม่เปลืองอาวุธนะตรงนี้อีกหนึ่งตัวเรียบร้อยครับเดินดูวนรอบๆตรงนี้มีอีกสองตัวสามตัวยิงไปเลยตรงอีกตัวหนึ่งกำลังคลานมาปืนพังพอดีเลยตีไปเลยนะครับตัวนี้ตบไม่แรงเนาะไปครับเสร็จแล้วลุยกันต่อตรงนี้อีกหนึ่งตัวตีไปเลยครับเรียบร้อยห้องนี้ก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยนะครับเรียบร้อยอ้าวรอบนี้เป็นตัวเล็กว่ะสามตัวตีไปเลยครับทั้งเสื้อทั้งอันนี้แตกหมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาเสื้อมาใส่เนาะเก็บไปครับ ตรงนี้ก็จะมีบอสนะครับ ตรงนี้นะ ทำบั๊กได้นะครับ ยืนตรงนี้นะ ก็ตรงนี้ก็เห็นไหมครับ ตีฟรีเลยเนาะ อ่า ที่จริงไม่ต้องใช้อาวุธก็ได้นะครับ ใช้หมัดเปล่าก็ได้เนาะ หรือว่าใช้ปืนใช้อาวุธระยะประชิดได้หมดนะครับ แต่ว่าก็คือส่วนใครที่อยากประหยัดของก็ใช้หมัดนะครับ แต่ว่ามันจะช้าหน่อยเนาะ ผมก็จะใช้เนี่ยแฉลงเนี่ยมันมันเร็วดีนะครับ ตีไปอะ เนี่ยครับ พอมันฟื้นอย่างเงี้ยเราก็ตีไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เวลามันมันจะไปชาร์จพลังอะให้เราไปกดไอ้ตรงเฟืองเห็นไหมครับ ตรงซ้ายขวาหน้าประตูอะให้เราไปกดอ่าคัทเอาท์ขึ้นนะโหไม่ทันว่ะของผมไม่ทัน เนี่ยเนี่ยให้มากดตรงเนี้ย ผมเนี่ยพยายามย้ำเลยนะ กดไม่ทันว่ะ ก็ถ้ากดไม่ทันก็มาที่เดิมครับ มันไม่มี ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มี ไม่มีอะไรวะ ไม่มีผลดีกว่า เออ คือมันชาร์จไปก็เท่านั้นแหละ คือถ้าเราไม่กดก็ได้นะ ที่จริงไม่เป็นไรนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ตีมันตายเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเพียงแค่ว่ามันจะชาร์จพลังเพิ่มให้เราตีช้า เอ้ย ไม่ใช่ตีช้า ให้มันตีแบบ ตีมันตายช้ากว่าเดิมอะ
Okay.
นะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆ เรียบร้อย แค่นั้นอะจบ เห็นไหมครับ เราก็ได้ของละ แค่นี้ครับ ประมาณนี้ เนี่ย ผมกดได้ข้างเดียวเนาะ ไปครับ เอาละครับ ก็กลับมาที่บาร์นะครับ ก็เอาของมาใส่เลยคุณผู้ชม นี่ใส่ไป กาวใส่ไป แล้วก็ดาวใส่ไป โอขาดอีกอันนึง โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ไม่มีแล้ว เต็มหมดแล้ว จัดของก่อน เรียงให้เรียบร้อย โอเค ไปดูที่กระดานกันครับว่าวันนี้จะมี อ่า งานอะไรให้เราทำนะ คุณผู้ชมครับ ก็ดูกัน มีสองงานเหมือนเดิมครับ มีสองที่นะ เลี้ยวผิดทำไปเลย แล้วก็ รูดอฟงั้นเหรอ โอเคครับ มีสองอย่างนะ นี่ อ่า ยอดแหลมหินปูน โอเคครับ ไปลุยกันเลย ครับก็ผมมาลุยที่ดงต้นสนก่อนนะครับ ฆ่าซอมบี้ห้าตัว เจอตัวที่หนึ่ง จัดการไปเลย ตีไปเลยครับ ตีไปเลย เสร็จไปหนึ่งครับ เชือกไม่เอา นึกว่าจะมีผ้าเขียวเนาะ ตัวที่สองเจอแล้ว อ้อมไป อ้อมไป ค่อยๆย่องไปครับ แล้วอีกตัวนั้นมายุ่งแกะ หลบไม่ค่อยจะทันด้วยนะ หลบไม่ทันอีกแล้ว ลดสิบห้าเลยอะ เชือกไม่เอา มีอีกสองตัว ยิงไปเลย เรียบร้อยครับ หนึ่งตัว ไม่ใช่ไก่สิ ยิงนี่ เออ ไก่เก็บไป ดูของตรงนี้ก่อนนะครับ สามกล่อง เฮ้ย ทำไมปืนผมมันลั่นเองวะ ชักแปลกแล้วนะ นี่ ไม่หลบแล้ว เนี่ย ลั่นอีกแล้วมันเป็นอะไรวะ อยู่ดีๆก็ลั่นเอง แปลกว่ะ อย่าบอกนะว่าฟาร์มนี้ก็ลั่นอีกอะ โอเค เป็นปืนผีสิงใช่ไหมเนี่ย ชอบลั่นเอง ก่อนฟาร์มเดี๋ยว เปลี่ยนอาวุธก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ เปลี่ยน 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 เออ เดี๋ยวแม่งลั่นอีก อืม เก็บไปครับ ครับก็เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน เจอสองตัวยิงไปเลย เรียบร้อยครับ ตรงนี้เชือกไม่เอา เปิดไป มีอะไรตายตรงนี้ตัวหนึ่ง ก็มีนาฬิกา เก็บไปครับ ตรงนี้ยิงไปเลย เรียบร้อยหนึ่ง นาฬิกา โอ้ย นาฬิกาสองเรือนเลย ตรงนี้ สามสี่ตัว หรือสามตัว สี่ตัว โอเค ได้อยู่ เราไม่ได้ใส่เสื้อเนาะ ก็จะโดนตีแรงหน่อยนะครับ ปืนยิงไป เรียบร้อย เฮ้ย มันเป็นอะไรวะ ยังไม่ทันกดเลยนะ แม่งลั่นเองแล้ววะ ได้น้ำมันด้วยวะ เก็บไป มีห้องนี้มีกล่องด้วย มีซอมบี้แน่นอนเห็นไหม ขึ้นมาแล้ว ตีไป เรียบร้อยครับ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า น่าจะเป็นพวกน้ำหรอมั้ง อ่า นี่สมุดบันทึก อันนี้คุณผู้ชม สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ถ้ากดใช้นี้ครับ เลเวลมันจะเพิ่มขึ้นให้นะเนี่ย สมุดบันทึกผู้รอดชีวิตเนี่ยครับ จะช่วยได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว มีห้องนี้ห้องหนึ่งนี่ว่า สองตัว สองตัว สองตัวย่องได้เปล่าไม่รู้ ลองดูก่อน ได้ได้ได้ ได้อยู่ เฮ้ย โอ้ย เลือด เกือบครับ เกือบ เรียบร้อย ไปครับ ไม่มีอะไรแล้ว กลับขึ้นไป อ่า ไปที่บาร์กันดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวไปทำภารกิจอย่างอื่นต่ออีก เพราะว่าอันนี้เรามาที่ดงต้นสนเป็นที่แรกเนาะ ครับ ก็มายอดแหลมหินปูนต่อนะครับ ก็ มาฆ่าไอ ตัวอะไรนะ เนี่ย ฆ่าจ่าฝูง ก็คือน่าจะเป็นสุนัขติดเชื้อแหละ เพราะว่ามาฆ่าแค่ตัวเดียวเนาะ ตัวนี้อีกแล้ว ตัวพ่นพิษอีกแล้ว เนี่ย หลบไม่เคยจะทันสักทีเลยนะคุณผู้ชม ไม่รู้เป็นอะไร พยายามจะวิ่งสวนกับมันนะ ก็ไม่ทันสักทีเนาะ โดนในตัวพ่นพิษเล่นงานคุณผู้ชม ดูเลย จนแบบมีกลิ่นตัวเลย ก็โดนตีโดนอะไรได้ง่ายนะ เดี๋ยว ผมว่าจะลองดูชุดที่มีหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย น่าจะมีนะ เพราะว่าผมรับจากอันนั้นมานี่ว่า เออ นี่ไง กดรับไปเลย โอ้ เต็มเต็มเต็ม เดี๋ยวใส่ก่อน ใส่ไปเลย รับได้ทีละอัน ค่อยๆใส่ไป กางเกง ต่อไปก็ เป็นอะไรวะ ชุด เสื้อเกราะ ใส่ไปครับ แล้วก็หมวก อีกหนึ่งอันเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ก็เหลือ อ้าว มันวิ่งมาพอดีเลยว่ะ ไม่ต้องเดินหาเลย มากับ โอ้โห มากับพวก โอ้โห โอ้โห เรียกพวกมาด้วย เรามีปืนอยู่นะ แต่เดิน ผมว่าจะไม่อยากเสียปืนเท่าไหร่ จำเป็นว่ะ ต้องยิงให้หมด ตอนแรกว่าจะยิงแค่หมาป่านะ เรียบร้อยครับ จัดการตัวนี้ด้วยเลย เรียบร้อย โอ้ ผ้าเขียวพอดีเลย ผ้าเขียว เชือกไม่เอา ไปครับ เอาครับ เดี๋ยว กลับมาอาบน้ำก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว เหม็นแล้ว ตัวเหม็น เรียบร้อย สะอาดแล้ว ครับ คุณผู้ชมครับ ก็ เอ่อ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ ของก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว คุณผู้ชมครับ ก็ เอ่อ ไว้รับชมกันใหม่ตอนหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ